โอเคครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็อยู่ผมอาต้าเกมเมอร์นะวันนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่อง YouTube ฟรีนะทำตามกฎง่ายๆนะ ก็ถ้าใครอยากรู้วิธีการทำตามกฎก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้นะ คลิปนี้ขอ 50 วิวก็ได้เพราะว่าตอนนี้วิวต่ำมากนะ ก็ถ้าใครอยากรู้วิธีการโปรโมทกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการโปรโมทช่อง YouTube กัน ก็คือผมก็จะเอาให้ทุกคนพิมพ์ชื่อช่องไว้นะ ชื่อช่องไว้ที่เลยเม้นเลยนะ แค่พิมพ์ชื่อช่องของคุณอะบอกว่าโปรโมทครับ แล้วก็เขียนชื่อช่องเอาไว้นะ ที่ใต้เม้นไว้เลยนะ ก็ถ้าทำแล้วก็คลิปหน้าก็จะมาเอาโปรโมทให้นะทำให้ประมาณ10คลิปพอละ10คลิป 10คลิป ถ้าคลิปหน้ามีกี่คนก็เอาเท่านั้นแต่ไม่เกิน10ช่องนะ ก็คลิปหน้าผมก็จะมาโปรโมทให้นะ ไม่เกินพรุ่งนี้ ถ้าไม่เกิน1อาทิตย์ แต่ไม่นานหรอก น่าจะประมาณ 3-4 วัน ก็ถ้าใครอยากให้โปรโมทให้ก็ทำตามกฎได้ง่ายๆนะ ก็แค่พิมพ์ชื่อช่องไว้นะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่องให้ฟรีนะ ก็ทำตามกฎ ถ้าทำตามกฎแล้วก็เอาไปวางใต้คอมเมนต์เลยนะ ถ้าได้แล้วก็ ถ้าได้แล้วเลยผมก็จะมาตามทำให้นะ10คนแรกเท่านั้นนะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ ก็คลิปนี้ก็ขอสักละ50วิวก็พอแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็คือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย